สนับสนุนการเดินทางโดย Gigabyte Gigabyte Xtreme Gaming Asus Corsair Acer Deva's Natural B and Y Computer Strek Ttesopts และ Teamgroup สวัสดีค่ะ ยังอยู่กับพวกเรา it-reborn ในงาน Computex Taipei สองพันสิบหก ค่ะ และตอนนี้นะคะเมย์ก็ยังอยู่ในบูธของ Acer ค่ะ ซึ่งโซนที่เมย์ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นโซนของมอนิเตอร์ทั้งหมดนะคะ เดินมาเจอนี่เลยเป็น Gaming Monitor อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจค่ะ ตัวนี้เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จากทาง Acer ก็คือเป็นซีรีส์ XZ วัน ตัวนี้ค่ะ ชื่อรุ่นของมันก็คือ XZ สามสองหนึ่ง คิว แน่นอนว่าขนาดหน้าจอของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ อัตราส่วนค่ะเป็นแบบ สิบหกต่อเก้า นะคะ แบบนี้เลย ซึ่งความละเอียดสูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ Full เอช ดี ค่ะ Refresh Rate เนี่ยนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz มีอัตราการตอบสนองเนี่ยอยู่ที่ สี่ millisec ค่ะอ่ะ เดี๋ยวมาดูดีไซน์ของตัวฐานกันนิดนึง ตัวนี้นะคะดีไซน์เนี่ยเขาใช้เป็นสี silver ตัดกับสีดำแบบนี้ แล้วมันดูแข็งแรงดุดันมากนะ รับกับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นชาวเกมเมอร์เนี่ยถูกใจกันแน่ๆ รุ่นนี้ค่ะ นอกจากจะมีขนาดหน้าจอ สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้วแล้วเนี่ย มันยังมีขนาดหน้าจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วให้เลือกกันอีกด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลย และนอกจากตัว XZ วัน Series ค่ะ ปีนี้เขาก็มีตัว XR Series ออกมาใหม่ด้วยนะคะ นี่ก็คือตัวนี้เลยที่อยู่ด้านข้างเมย์ค่ะ ตัวนี้นะคะ ชื่อรุ่นของมันก็คือ XR สามสี่สอง ซี เค ค่ะ แน่นอนว่าขนาดหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ สามสิบสี่ นิ้วแบบนี้นะคะ อัตราส่วนเนี่ยเป็น Ultra Wide ด้วย ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นี่เลย ส่วนเรื่องของ refresh rate เนี่ยยังเป็นเรื่องที่ต้องลุ้นกันอยู่แต่แว่วๆมาว่าตัวนี้เนี่ยสามารถ overclock ได้ด้วยนี่ ตัวดีไซน์ของตัวฐานตรงนี้ค่ะ เขาดีไซน์ออกมาได้สวยโฉบเฉี่ยวเลยนะ ไม่ดูเกะกะ ไม่ดูเทอะทะ แต่ว่ายังได้ในเรื่องของความแข็งแรงอยู่ค่ะ ตัวสีเนี่ยก็เป็นสี silver แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านใต้นี่เขาเพิ่มกิมมิคมาให้ค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้ เรียงยาวมาตลอดทางแบบนี้เลยสำหรับจอ curve ของทาง Acer ในปีนี้นะคะ จะมีเข้าไปขายในบ้านเราเนี่ยหลายรุ่นเลย นี่ในช่วงประมาณ quarter ที่ สี่ ค่ะ ซึ่งทุกตัวเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์ จี บี นะคะ แล้วก็รองรับเทคโนโลยี FreeSync จากทาง เอ เอ็ม ดี และอีกอย่างหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยรุ่นที่รองรับเทคโนโลยี G-Sync เนี่ยเขาก็มีเหมือนกันค่ะอ่ะ เพื่อนๆก็ลองติดตามแล้วก็ลองเลือกซื้อกันดูนะคะ ตามความชอบตาม budget เลย ส่วน product อื่นๆที่น่าสนใจใน Computex จะมีอะไรอีกบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ